สวัสดีค่ะอีสานบ้านสาวเฉิมค่ะพี่น้องมื้อนี้จะเฉิมกับหาพี่น้องเนาะค่ะไปรับบักโมมาแล้วพี่เต็มรถเลยค่ะยังรุมอีกเด้อค่ะ เต็มกระต้าแล้วก็เต็มรถค่ะพี่น้องบักโมลูกง่ายๆค่ะสิบห้าบาทเนาะเธอเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นครับ
แดงบ่แดงผ้าเบิ้งเอาเด้อค่ะสิพายลูกค้าพร้อมไม่แดงบ่แดงกับบ่ขายเนาะค่ะขายแต่หน่วยแดงๆเด้อค่ะ ลูกละสิบห้าบาท เจนมาซื้อบักโมใส่เนี่ยเจน สิบห้าบาทแล้ว พี่หน่วยง่ายๆพี่แล้วแล้ว หนูยิ้มเอากี่ลูกลูก เอาวิ่งมาแล้ว ปาดให้ลูกค้าเบิ้งก่อน
แดงปะ
แดงเนี่ย คุณน่ะ งามงามงาม คุณแดงที่ครึ่งพี่น้องสิบห้าบาทค่ะ เอาลูกค้าเขาก็ยังพ่อมาว่าอะไรก็เรียนมาแล้ว
ส่งขามหัวครับ
จ้า อ้าวทอนห้าบาทนะคะ เอาไปปาดเลยจ้า
ครับ
เนยลูกจังไดเลือกบ้าง
บ่เลือกเลือกบ่เป็นกินอย่างเดียวกินเป็นเลือกไม่เป็น
กินอย่างเดียวเนาะมันสิกับสิบ่แดงปาดขวดเบิ้งเลยปะ จ้ะ แดงยี่ดอกน่ะโอ้
โอ้
โอเค
เนาะ แดงจึงครึ่งแล้วค่ะ <laughs> แดงจึงครึ่งเลยค่ะ สิบห้าบาทค่ะ
ไปรับผมมาไม่ได้
ไปรับบอกหมูมาสะบัน
เอามาเอารถ
ไป
<laughs> ออกรถไงก็
ตอนลูกค้า
ขอบคุณค่ะเอาบอกหมูออกแล้วไปเนี่ย
ครับไป เอาแล้วเถอะไป
แล้วค่ะ
แล้วเด้อ
<laughs> เจ๊มาซื้อบอกหมูซอยนี้จ้า เละมาซื้อบักแตงโม
<laughs>
เอิญเด็กหน่อยกันค่ะ
แม่ง
แต
ลูกค้าห้องลูกค้าออกมาแล้ว
ง คุณยายมาเลือกเอาเลยนะคะ ลูกละสิบห้าบาทค่ะนี่ลูกใหญ่มากเลยนี่ลูกนี้ ลูกใหญ่
อ่ะเอาสองไง
ปาดดูไหม
สองหน่วยเหรอ
ปาดเป็นหัวด้วย
ปาดดูเลยนะคะ เดี๋ยวหนูปาดให้
เออ
ปาดเปิดหัวเนี่ยสัญญามา
เปิดหัวบ้างดู
เปิดหัวมันเลย
แดงๆค่อยเอาเด้อค่ะ เพราะว่าขาวๆบ่บ่ขายโอ้
เออโอเค
แดงดี
เอ
<laughs> เอาลูกเลย
เว้ย
อเลือกสาวเสริมเลือก
อีกคะ
ปาดบ่
เลือกให้ยาย
บ่ต้องปาดบ่ยาย
ปาดโลดแล้วกินเมือที่ดอกเนาะปาดว่าด้วยนี่
ปาด ปาดรถเออปาดรถ
<laughs>
ปาดแล้วชิมน้ำไม่ได้ยายแซ่บบ่
โอ้
โอเค
มีแต่หน่วยแดงๆค่ะพี่น้อง
เถอะปาดแล้วชิมเนี่ย
ปาดแล้วก็ซีมนะลูกค้าเนาะ
<laughs> ชิมน้ำลูกค้าแดงแล้วก็ขายบ่แดงก็ขาย
<laughs> แดงคักแดงแน่ แดงคักแดงแน่
อืม
สองลูกนะคะ อุ้มอุ้มก้นด้วยนะคะ
อ่าจ้า
ขอบคุณคร
อ่า
ขอับคุณค่
บ ไ
จ้า
ะ
ป
<laughs> ใช่ นี่แดงเนี่ยน้อยนี่
ก็เลยจะบาน
สิบห้าบาทจ้า นี่น้อยนี่ก็ง่ายดีคุณอ่ะโอ้นี่น้อยไง ปาดหัวเบิ้งก็ได้เด้คันยังบ่ปาดก็ได้
ปาดแล้วก็นักให้ก็เอาเลยนะ
<laughs>
เอาใส่อีกหน่อยหนึง
หน่วยหนึ่งนี่เด้งามๆบ่าวมัน สวย แต่ว่ามักส่ำใด แต่ว่ามันใหญ่อยู่ทั้งลุมก็ยังมี นี่ตั้งแต่ แดงดีเนี่ยครึ่งๆเลยนี่
ตึง
มันบ่แดงบ่แม่นอันนั้นโพดบ่
ฮะ
สูน้อยนี่บ่ได้นะยายล่ะ
เอาปะเด้นี่อ้วนเหี่ยวดีละ บักโมหลายมือจังสิมันก็แดงแซ่บดี
ไปครับ
คันบักโมสดมันก็บ่อันนั่นมันจะเป็นสีชมพู
หัวก็ได้แบบนี้ หนักหมู
<laughs> ทอนสิบบาทนะคะ ขอบคุณค่ะเพิ่นเสื้อใจไหมค่ะบ่ปาดดอกว่า
ครับครับ
<laughs> เลือกเอานะคนขายแม่ค้าน แม่ค้านปาดให้เบิ่งก็ได้ที่เนี่ยมีมีดพร้อม ครับสนใจจะปาดนะคะเราจะเก็บมีดไว้ไหนดีหน้ารถนะคะ ลุงใหญ่เราอยู่ไหนอันนี้แม่ค้าบอกแตงโมคือกันเพิ่นเลือกเอาเลย
แม่ค้าบอกโม
แม่ค้าบอกโมคือกันหางลุมพี่ก็มีเด้อแคทเอาไว้จังสินั่นเนี่ยงามนี่เนี่ยก็มากกว่าเนี่ย อืมผู้รู้ดีซะหรือว่ามักหน่วยไงวะคืออันนี้หน่วยไงก็เอามาหันเดียวเนาะหน่วยนึง แดงดีอยู่ดอก โมมันอันนั้นล่ะเขาเอิ้นน่ะ โมมันอันอีหยังขวัญเหี่ยวแล้ว โมขวัญเหี่ยวละกัน แซ่บดีอยู่ อ่าปาดเลยลูก ปาดเลยค่ะลูกค้าเขาจะปาดเองเลย อันไหนไม่แดงก็ไม่ขายนะคะ
อืมอย่างนี้
<laughs> จ้า จ้าเอาบ่วงสับจุ๊บขึ้นจังอันสมัยตะกี้เนาะควรกุ๊บแล้วก็ควรให้ลูกค้าเบิ่ง
ครับ
<laughs> จ้าขอบคุณค่ะ
ครับ
สิบบาทนี่เบิ้งอ้อม
มาให้แน่
ให้บ่ค่ะ
มาให้ดูด้วย
ปาดให้ดูด้วยนะคะ
ถ้าไม่แดงไม่ซื้อ
ไปซื้อเอาดูแม่ไปซื้อเอารถ
เอาลูกนี้ก่อนเนี่ยนี่แดงดีนี่
เอาเอาลูกหนึ่งสิบบาท
ชิมก่อนบ่ได้บ่
โอ้คุณอ่ะ
ชิมก่อนบ่ได้บ่
สวยแท้เอาจากหน่วยสิบบาทวืบๆเลยนี่
อันนี้สวย
พูดแล้วว่าเขามาย่องมาจากของสวย คุณลูกค้าสิบห้าบาทค่ะ เอาอีกลูกไหมคะ
สิบบาทว่ามีลูกละสิบบาทบ่
ลูกละสิบบาทบ่หนูเอาจังไหนให้ล่ะ
จ้าเอาลูกละสิบบาทพอแล้ว
ในร้านโลดนวลละสิ
นี่นี่
ก็ได้
ดึบ เอาโอ้จากลูกสองแล้ว
โอ้
ไปเอาเมีย
นวลสิบมั้ง
เหลือละสิบห้า
เอาหน่วยละสิบบาทหน่วยหนึ่งเลยเด้อจ้า
สามน้อยสามสิบกว่าสั่น
หน่วยละสิบละลูกนี่ไงลูกเล็กเนี่ยแดงไหมอย่าปาดดูก่อนนะ
เอาต่างมันไปใจ ให้เขากล้องความหมด
มาเลยจ้า
มาคดีจ้าเนี่ย
รับตังค์เดี๋ยวเดี๋ยวเฝ้า
มันกระเด้งอยู่ดิ
หาขอกล้องด้วยหาขอกล้องด้วย
ผ่าไหม หนูลอง
ครับไป
ให้แม่ปาดให้ไหม
<laughs>
นี่ไงมันก็แดงอยู่เนาะแดงป่ะเนี่ยต้นนี้เนี่ย
เออแดง แดง
ไป
อ่ะหนู
เอาไว้นี่คือแดงแห้งนะ
ปิดไว้ก่อน
สวัสดีจ้าก่อน
ขอบคุณค่ะ
เอาเอาเอา
ลูกนี่
ครับ
งามคักเลย
ได้ครับ
รับประกันความอร่อยและแซ่บนัวเดี๋ยวเราก็ทอนคืนกันนะคะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ทอนห้าสิบห้านะคะ
มื่อนั้นน่ะไอเวียวว่าขายหอย
<laughs> ขอบคุณค่ะอ่ะทอนมาห้าบาทค่ะ
ครับ
ทอดอีก
เอาอีกลูกหนึงครับชิมเบิ่งแล้วพุ่น
ไอ้ไม่ ดีมเบิ้งล่ะสงสัยติดใจค่ะ
โอ้ยปาดมือเจ้าของซะเนาะ
แดงป่ะนี่ลองเบิ้งให้ลูกค้าดูเอามันจะปลาเป็นทิ้งๆโอ้แดงดี
แดง โอ้แดงดี
แดงดีแดงดีใส่ถุงก่อนถุงเราอยู่ไหนเนี่ย
ถุงอยู่พี่เถอะ
แดงดีมากเลย
บอก
เดี๋ยวแม่หาถุง
สิบห้าบาทจ้า
ขอถุงนะจ้า
หนาวก็ใส่ถุงขายาวอยู่
โอ้ลูกละสิบห้าบาทจ้า จ้าสิบห้าบาทจ้าเอาหน่อยสำไหนบูกลมๆปาดเบิ้งก้อนก็ได้เด้อค่ะเมื่อใดบ่เด่งบ่ขายค่ะ
ใหญ่
หน่วยใหญ่ๆเนาะอืมเอาไม่กอดเกี่ยวขึ้นมาด้วยนี่หน่วยใหญ่ๆนี่เนี่ยปาดดูไหมคะหรือว่าไม่ต้องปาดบางคนเพิ่นก็บ่ได้กินมื้อนี้เพิ่นก็บ่ปาดนะแต่ว่าผมโมมันแดง
ๆมันแดงดียุ่นบ่
แดงอยู่จ้ะผมโมขวดเหี่ยวหมดล่ะอืมนี่จ้ะสองลูกนะคะสองลูกสามสิบบาทค่ะ ขวนโอ๊ยขวนสั่นลงไปมันติดตกบุ๊บลงนี่อ่ะคุณหนูอุ้มก้นด้วยนะคะ
มาตัว ไปครับ
อ่ะโจมก้นด้วยอ่าฮะ
เอาแม่
พอดีแก้มเผ็ดเด้อพอดีเผ็ดตำบักหุ่ง
กำลังเผ็ดพอดี
เออพอดีเผ็ดพอดี
เข้าไหน
กำลังเผ็ดพอดี
ลูกนี้
ลูกนะแม่
นี่ไงลูกนี้ก็สวยอยู่
บ่ลุกแล้ว
ปาดให้ลุงก่อนนะ
คุณนาย
ว่า
พอดีเผ็ดเลยนี่แดงดีวะ
อืมแดงดีป่ะ
ปาดเลย
โอ้โหคือกรอบดีแฮะ
โอ้เดแดงอยู่
โอ้แดงดีอยู่คุณลุง
จ้าโอ้เอาแดงๆหันละ
เดี๋ยวนะแดงอยู่นี่นะเป็นตั้งแต่นะ
ป้า ป้าเปิ่นเปี้ยงให้ลุงเนี่ย
เอาบ่จ้ามา
เดี๋ยวลุงกินไหนเนี่ยเนี่ย
เสิร์ฟลูกค้าก็พอตำ
เสื้อลูก
เออ
บักพริกเผ็ดก็สาวเสิร์ฟกินอีกค่ะแต่แซ่บนี่นะ
มามามา ว่าเสา นึกว่าเสาเสริมกินเพิ่นเลยยังเตะอีกดิ
มีเผ็ดก็สาวเสิร์ฟ <laughs> ลองชิมมึงเด้อค่ะ
อ่า
เบิ่งปาดอันนี้ให้ก่อนค่ะเสิร์ฟลูกค้าพร้อม
เออโอ้ดีที่เสาเสริมหน่อยนะ
อากาศเย็นๆนี่มา
มาขายแตงโมติค่ะ
ขายแตงโมเนาะ
<laughs> มันไปหาน้องใหม่บ่ได้ย้อนว่าฝนตก
อากาศ อากาศร้อนๆเอาไป
เออ
อากาศร้อนๆเอาน้องใหม่มาขายบัดนี้
จ้า อากาศร้อนๆน้องใหม่มาขาย
หวานบ่ครับลุง
หลานบ่ลุง
แบบป่าจะเปิดเตียง
หวานอยู่หวะ
หันไปแม่หวานบ่นะหันไป
ป่าจะเปิดก้อนให้ลุงอ่ะ
หวานบ่ครับ
โอ้หวานไหลครับครับเยี่ยมเยี่ยม
ครับ
ความ
ไปเฮ้ย
มา
ค่
มัน
เด้อมาเด้อครับเด้
ะขอบคุณค่ะ
อซื้อแตงโมกินแตงโมหวาน
ขอบคุณครับ
บ้านนั่นน่ะ
หวาน
ป้าหน่วยหนึ่งนะจ้า
แก้เผ็ดแก้เผ็ด
เอาหน่วยใดน้องป้าเบิ้งฮะ
เยี่ยมมา
นึกสินั่นเนี่ยมันติดแต่งามดิ นี่มันเสียเบิ่ง
ต้องแช่เย็น
โอ้
โอ้ปุ่นน่ะ
ไงนี่
น่าต้องใจเย็นก่อนนะ
ต้องแช่เย็นจากน้อยบ่นะค่อยกินโอ้
จ้า ขอบคุณค่ะ
ครับไป
<laughs> แดงคักเนาะ
แดงทุกลูกครับ
ได้จังหวะพอดีกำลังเผ็ด
หวานยี่หลีล่ะ
หวานปะจ้ะหวานอยู่เนาะ
แดงเบิดเลยแต่บ่แดงหมดเลย
แดงหมดแล้วเหลือแต่บ่แดง
ไปครับ
แดงบ่ขายเนาะค่ะเขามีมีดมาพร้อมมือนี่
โบแดงเบิดถึงแต่แดง
เสิร์ฟลูกค้ายังเป็นเปียงเป็นเปียงมาอีกค่ะ
ไปครับ
ดูนะคะเดี๋ยวหนูปาดให้ค่ะ
ไปเลยค่ะ
อ่า
ไป ลูกค้าเรียกค่าครับ
เอาหน่วยแบบไหนแม่เขาน่ะ นี่ดิน้อยไงดิเนี่ยเบิ่งปาดรถเนาะแม่เนาะ โอ้เด็กอีหลี จังเด็ก ไง น้อยนี่งามท่าน
เอาอยู่ไหม
โอ
อื้ มลั่นกรอบๆดีเนาะ
<laughs> พาได้ลูกค้าน้ำค่ะ
ไปครับพี่น้อง
ขอบคุณค่ะ เออ บักโมมันลืมต้นแล้วเนาะค่ะมันก็หวานดีอยู่ดอกค่ะ <laughs> บรรยากาศค่ำมืดเนาะ บรรยากาศอันมือนี่ฝนตกมืดมือเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
แดงบ่นี่ ปาดเบิ้งให้ลูกค้าก่อน
ปาดเบิ้งปาดเบิ้งให้ลูกค้า
โอ
โอ้แดงดีแดงดี
้
แดงอีหลีบ่ฮู้
เนาะ
เนี่ย
แดงดีอยู่นะเป็นยังเสียค่ะ
ลูกเท่าไหร่คะ
สิบห้าบาทจ้า
เอาอีกลูกนึงมันแดงดีบ่เนี่ย
อีกหนึ่งเนาะค่ะ
แดงดีปะเนี่ยอยู่นึง
สิบ้าน้อยนี่รถบันนี่ ปัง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 
โอ้ เอาบ่วงตักกินเลย
โอ้แดงดี
ไปมัด
แดงดีอยู่ค่ะ
ขายหลายอย่างอยู่ป่า
เอามีดออกก่อน
ไอ้หลายอย่าง
หม้อน้อยนี่ล่ะน้อยเล็กนะ
จ้าบอกโมน้อยจ้า อือ ใส่กับตารถให้ลูกค้าก่อน อือ
ยิ้มสแกที่ดีซื้อยิ้มสแก
<laughs> ขอบคุณนะคะโจมก้นด้วยนะคะโจมก้น
ครับ
ค่ะ
โจม
ไปลูกไป
หูด้วยนะคะ
ไป
ขอบคุณค่ะ
เอาเอาเอาไว้นี่
กด
นี่นี่
วันนี้กันผ่าไหมคุณยาย
ต้องไปเอาหมูบ้านไหน
ไม่ต้องผ่าหรอกนะ
เอาไว้นี่
ฮะหมูบ้านไหนนี่ล่ะ
บอกหมอว่าจึงอาจจ้า
ได้ละ
เอาเลย ขอบคุณค่ะ
นั่นย้ายซื้ออยู่ตำรวจสี่หน่วยกันย้ายไปปาดนึงนอกจากนั้น
เพิ่นกินเมดจริง
กินถึงว่า
<laughs> หวานดีเนี่ยหวานดีครับ
มากคือเอาเลยนะเนาะ
เบาหวาน
กินบักหมูเป็นสีวิจิตใจเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
โฆษณาขายหมูครับ
ซื้อบักหมอจ้า ลูกไหนเนาะปาดดูไหมหรือว่าไม่ต้องปาด ไม่ต้องปาดหรอกเนาะแม่ค้าหวังว่าแม่ค้าจะจับแม่นให้หนูนะ
<laughs>
<laughs> หาหน่วยแดงๆที่จริงบักหมูมันแดงเหมือนนั่นล่ะ
แดงเบิดเลยแต่บ่แดงหมดเลย
เอาหน่วยใดลูก
<laughs>
ไม่มีซะเนาะ ใส่ถุงให้ลูกค้ากัน แดงด้วย
โอ้ตึงๆครับ
ยี่สิบห้าบาทจ้ะ ห้าบาทจ้า ปึ๊บ คุณค่ะ
ขอบคุณครับใช่
เดี๋ยวปาดให้เลยค่ะนี่
เอามาเลย
ลองดูนะคะ
ผ่ามาหนึ่งหน่วยเลยถ้าแดงๆเอามาแช่เย็นเลยกินแก้เผ็ดจะได้จีน
สิบ สิบห้าบาทเอาลูกไหนดีคะเนี่ย นี่น่าจะแดงก็โม
เลือกให้เลิศที่ว่าเดี๋ยวมันเป็นแต่แซ่บ
ไม่ค่ะปาดกันนะ
ก็ต้องผิดหวัง
โอ้ ปาดแล้วต้นไหนแดงวะเนี่ยแม่ต้นนี้น่ะ แดงที่ดอกเนาะ
ฝาดเครื่องฝาเครื่องอยู่บ่เนาะ
ห้าครึ่ง
อาคือมาไปแช่สถังน้ำแข็งเลย
นะ
บริการถึงที่เถอะ
บริการถึงที่ค่ะ
โอ้ร้านดี
โอ้เลิศอยู่ค่ะคุณ
โอ้ย
แดงจึงครึ่ง
ไปแช่น้ำแข็งไปก่อนมันมาให้ก่อน
แดงจึงครึ่ง
ตังมาจ่ายตังมาจ่าย
พี่น้องรู้ว่าค่ะแดงจึงครึ่งแดงจึงครึ่งก็แดงเกินประมาณนะค่ะแดงก็แดงไปอีก
ไป
อ่ามันไปเด้อ
ถึงที่นะคะพี่น้อง
ไป
วางลงเลยนะคะ เอางวงที่กันรถที่น่ะ
อืม
ย้อนบุ้ง
ขอบคุณครับครับ วะ
แตงโมหวานๆเย็นๆค่ะ
หวานเบิดบ่ครับแม่ค้า
หวานเหมิดเดือดตั้งหวานตี
ครับหวาน
ถามว่าหวานคือแม่ค่ะตี
ส่งคืน
ลงคือแม่ค่ะนะค่ะ
ครับเอาหนึ่งเอาหนึ่งลูกครับ
หนึ่งลูกนะคะลูกไหนดีคะ
ครับ
อย่างนี้ดีไหมเนี่ย
ให้แม่ให้แม่ค้าเลือกให้
ตื่นดีนะเนี่ยค่ะ
จะได้หวานเหมือนแม่ค้า
เห็นนะคะ ปาดจวดตรงนี้
โอ้
บุได้
โอเคโอเค
โห
อืม ว่าซ้ำเกินไปบ่เนี่ยเชอ
เท่าไหร่นะครับสิบห้าบาทเนาะ
สิบห้าบาทค่ะ
ครับ
พอดีแดงงาม
แดงคากหลายกับย่านมันนั่นอย่างก็ล่ะสุกเกินเนาะพี่น้องเนาะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ไป
ต้นพอม
แดงแดงครับ
ลูกละสิบห้าบาทลูกๆเลยค่ะ เอา
หมูหลายครับ
นี่เนาะแดงดีดินี่
ไม่ต้องปาดเถอะ
ไม่ต้องปาดแล้วค่ะ
ปาดหน่อยหนึงครับ
หน่วยหนึ่งสิบห้าบาทค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับครับ
แดงจุดคืนนี่หรอกค่ะ
บ่ได้ขายกับข้าว
ไม่ได้ขายกับเขาเอาบักโมมาขายค่ะ
ครับ นี่ได้แตงโมครับโอ้แดงดี
ปาดดู โอ้ แดงดีนี่เนาะ
ไป
สิบห้าบาทค่ะสวัสดีท่านผู้ชมหรือยังหนูน่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ แดงดีหลายแดงจึ้งครึ่ง
เอาครับกันเร็วสวัสดีครับกันเร็ว
สวัสดีจ้า
ไปแล้วแล้วนะครับ
ขายให้น้องสบาย
ครับ
โอ้ยไข่หลาน
ค่ะมาแล้วปะเนี่ยค่ะเอาจากหน่วยบอกคุณพ่อ
เอาเงินเรื่องเอา
จ้า
โอ้
มันต้องแถมถุง
ไป
หน่วยนี่หนังปาดปูดปะนึงมื้อนึงนี่นะ
แสดงว่าไม่ค่าอยากเนาะ
ไม่ค่ะ
ใจไม่เงินน่ะ
บักหมูจ้าเมิดแล้ว
ไปครับ
ไอ้พี่น้องว่าจะเสริมโหดปะค่ะมาขายบักหมูไอ้แม่ค่ะแม่ค่ะบักหมู
แม่แม่ค้าบอกหมูมาขายบอกหมูแม่ค้าไหม
จ้า
มื้อนี้ไปบ่ได้ครับย่านฟ้ามื้อนี้ออกบ้านบ่ได้เลย
ตอนห้าบาทนะคะ มื้อนี้ออกบ้านบ่ได้ค่ะ
ขอบคุณครับ
ฟ้าเหลื่อม
ใจฟ้าจังใจฟ้าน่ะ
หนึ่งลูกค่ะ แตงโมปาดไหมคะปาดควนดูไหมคะ เนาะแดงอยู่ดอกเนาะอันนี้มันถือมีดค่ะแล้วเสริมเสียไว้ก็ดอกไว้จะกินเฮา
โอ้แดงดี <laughs> ไม่ค่าขยากแล้ว
อ้าว ข้าวไม่เพิ่น สิบห้าบาทจ้า นี่นี่จะแดงดีมัน กลมๆอืมแดงดีหนึ่งหน่วย หนึ่งหน่วยหนึ่ง โอ้น่ะจะหน่วยแดงๆเนาะพี่น้องแดงดียกค่ะ
ไม่ต้องใส่ถุงก็ได้
พอจ้า เปียกเมื่อไหร่นี้ปาดอันนี้เด้ปาดควนให้
อ่า
แตงโมป่ะจ้า
มากินอ่ะเนี่ย
เนี่ย
จ้าขอบคุณค่ะ ไหนอูดำอยากแล้วไปไหนพี่น้องหอมหินหินเดี๋ยวเราหมัก
เอามากินก้อนแล้วค่อยเมื่อ
มาได้
เอาพอ
<laughs>
ครับ
ดีเอาบอก
ขอบคุณค่ะ
พอดีเอาบอกโมมาซุ้ม
หนู
มามานี่
กุ้ง
มานี่มานี่มานี่ก่อนมานี่ก่อน
ท่านจะกินกุ้งป่ะ
กุ้งคนมาน่ะ
ครับสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อนสวัสดีคร
สวัสดีครับคุณน่ะ
อ๋อ
ับ แดงไหมคะ
ปาดดูนะคะนี่จะปาดให้ดูแล้วเอาไปใส่ตู้เย็น
ครับผม ครับ
ครับผม
ผม ครับผม
ไม่ไม่ค่าจะปาดตู้เบิ้งค่ะอุ้ยโอ
อู้แตกอู้เป็นตะกอบดีฮะ
้
เนาะ
เด็กอยู่ที่น้อยต่ำสักหน่อยเนาะ
อืม
แต่จะกินเลยบ่ล่ะมันเตะฟูหล่นเอาเลยเนาะ
เอาเอาเลยเอาเลย
อยู่ดีๆมันก็เตะปุ๊กไหม
มันกรอบดี
อันนี้ก็ให้กินลูกนี่มั้ง
อืม โอ้บุญเนาะ
อืม
ของลูกนี่แหละเอาอีกหน่อยนึงเนาะ
เอาอีก เดี๋ยวฝากไอ้วันไปให้ยายดาว
อืมนี่กระแดง
อะไรครับป่าตรงหน่วย
พอแล้วพอแล้วอย่าปาดเบิด
สามหรือสี่
เอาสาม
ป่าซี
ตัดมันเลยดิล่ะตัดสามหน่วยล่ะ
ตัดสามหน่วยเลย พอเลยเด้
จ้า
เดี๋ยวตัดอีกคนที่ได้เอาอีก
ไม่คาเรียนได้ซีหน่อย
หน่วยนี่กรอบปุ๊เลยแหม่มันเป็นเงี่ยงเนาะ
เออนั่นดีกว่าดี
เอาเสร็จละ แดงดียกค่ะ อุ้ย
มาคำแท้
หมาคำจ้าอ่อนออกบ้านไม่ได้ขาฝ่ามือนี่น่ะ ปลาเลื่อม
ใครบอกหมูครับ
บักโมแดงแดงอัน
ขายบอกหมูหน่วยละสิบห้าบาทจ้าแดงๆค่ะ
เออน้อง
สามหน่วยค่ะ
หวานคือเสียงแม่ค้าบ่เนาะ
ขอบคุณไปส่งลูกค้าก่อนดอก
ขอบคุณค่ะ
ไปครับบริการครับ
<laughs> อยากขายค่ะ
อะไรค่ะ
ค่ะคุณพี่สามหน่วยสี่สิบนะคะลูกค้าประจำค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ปาดได้นะคะหรือว่าไม่ปาดก็ได้ค่ะ
เอาไว้เอาไม่มีกับไม่มี
กินข้าวไหมคะกินเนื้อย่างไหม
อันบ่ต้องพานะคุณพี่แดงดีอยู่ดอก
แม่ บ้า
มันสีแดงอยู่ตัวขวดมันนั่นบ่อันนั้น
เออมันอันบัก บักโมลืมต้นแล้วนะ มันอันบักโมก่อนเฮงมันหรอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันยังมีดบ่
โอ้เอามีดออก
เฮ้ยอีกหน่วยหนึ่งอยู่พุ่นเถอะ
ได้แล้วเราเอามีดไปนี่
พุ่น
แดงแดง
เอามีดเก็บก่อนนะคะ หนึ่งสองใส่ถุงหนึ่งก่อน เอ้ยปุ้ยมาซื้อบักหมอสามหน่วยสี่สิบบาท ไม่ยายนะบักหมูจ้าไปเต้ตู้เย็นเย็น
โอ้ยได้อีกเนาะอ่ะ
อืบอืบอืบ
ให้มันบุยออกจากถุง
<laughs>
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
อ่าไป
ขอบคุณค่ะ หอมเนื้อย่างค่ะพี่น้องในหูดำเป็นหิว ค่ะสะสมกันจะไปสักนิดแหละเด้อค่ะ เริ่มค่ำแล้วเนาะค่ะ แต่ว่าบรรยากาศก็ยังเว้นๆอยู่ดอกค่ะแค่ช่วงนี้ไอ้แต่ว่าซุมื้อนี้บ่ได้ค่ำเร็วดิเนาะพายุเข้าค่ะมันครึ้มเนาะค่ะ
พายุเขา
การได้ทำนั่นกันที่นี่รอลงซอยบ้านสะสมกับเมิดแล้วค่ะ ขายไปเพิ่นเพราะว่ามันก็เหลือหน่วยเบี้ยวหน่วยหยังแหน่จังซี่เนาะเนี่ยพี่น้องก็สิได้ลดเด้อค่ะ เนี่ยจั่งใดก็ได้กำไรอยู่เพราะว่าสะสมรู้ต้นทุนอิหยังอยู่เนาะค่ะเนี่ยหน่วยเบี้ยวหน่วยหยังจั่งซี้เราก็ลดไปเลยเนี่ยค่ะสามหน่วยสี่สิบบาทนะคะจั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์นำแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
มาสวัสดีครับ
สะเสริมฮักพี่น้องเด้อค่ะ